ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เอาแปรงไฟฟ้า Magic Brush มารีวิวให้ชมนะครับ เป็นชาร์จ USB ไฟ 5 โวลต์ 1 แอมป์ชาร์จกับหัวชาร์จเราได้เลย หัวชาร์จมือถือได้เลยนะครับ ส่วน Output ก็คือกำลังไฟ 3.7 โวลต์ 3 วัตต์นะครับ 3 วัตต์ก็ไม่แรงเท่าไหร่ ลองมาดูกันว่าเขาจะสามารถใช้งานกับห้องน้ำแล้วก็สุขภัณฑ์ได้ดีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น 5 in 1 ก็ลองมาดูว่า 5 in 1 ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 5 in 1 หมายถึงตัวหัวขัดนะครับ แบบแรกเป็นหัวขัดแบบฝอยขัดหม้อนะครับ แล้วก็เป็นฟองน้ำ เป็นเหมือนกับเอาไว้ขัดเงารถนะครับ แล้วก็แปรงล้างถ้วยที่เป็นคล้ายๆกับ พวกสกอตไบรท์ครับ แล้วก็ แปรงที่เอาไว้ขัดห้องน้ำขัดพื้นทั่วๆไปนะครับ จะมีอยู่ 5 แปรง แล้วก็ฝั่งด้านนี้ไม่มีอะไร เขียนว่า Magic Brush นะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นโค้ดแล้วก็ลักษณะการใช้งาน มีการใช้งานหลายๆแบบ แต่ว่าถูกแปะบาร์โค้ดทับเอาไว้นะครับ ก็จะมีขัดกระเบื้อง มีขัดซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้า แล้วก็ก้นหม้ออะไรทำนองนี้นะครับ มาดูด้านในกัน สินค้าดูราคาไม่แพงนะ ในราคาประมาณ 300 นะครับ ตัวนี้ก็โอ้แข็งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะเอาไว้ขัด ก้นหม้อก็ได้ โอ้รู้สึกว่าหยาบมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฟองน้ำ นุ่มๆ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ดีเป็นแปรงนะครับ แปรงนุ่มๆ เอาไว้ขัดพื้นน่าจะเหมาะนะตัวนี้ แล้วก็ถัดไปโอ้โหตัวนี้แข็งมาก ตัวนี้เป็นแปรงเหล็กนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งเอาไว้ขัดก้นหม้อ ตะกรันหรือว่าคราบ ค่อนข้างน่าจะออกดี แต่ต้องบอกว่าเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ขูดชัดๆนะ แล้วก็สุดท้ายครับ ตัวนี้เข้าใจว่าเอาไว้หุ้มเป็นใยสังเคราะห์ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้หุ้มอะไรอ่ะคิดว่าหุ้มอันนี้ ถ้าไม่ได้ใช้ก็เอามาหุ้ม เขาจะเป็นตัวที่เอาไว้ขัดเงาครับ ปล่อยให้เขาปั่นปั่นปั่นอาจจะปั่นพื้นผิวตู้เย็น ไม่แน่ใจว่ารถยนต์ได้ไหม คิดว่าอาจจะได้ครับบางส่วนนะ เอาไว้ขัดเบาะอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ซึ่งตัวนี้รู้สึกว่านุ่มครับ สามารถที่จะเอาไว้ขัดเงา ขัดเงาเครื่องใช้ไฟฟ้า ขัดเงาตู้เย็น ขัดเงาเครื่องซักผ้า โอเค มันนุ่มๆดี ใช้น้ำยาขัดเงาได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวเครื่องครับ ตัวเครื่อง อ๋อ ไม่ใหญ่มากนะ ตัวเครื่องดูเทียบกับมือผมนะ เนี่ยครับ จะประมาณนี้ สามารถที่จะเปลี่ยนหัวขัดได้พอดีลงล็อกพอดีนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยเนี่ยครับ โอเค ไม่ได้แรงมากไม่ได้เร็วนะครับ ก็เอาไว้หมุนหมุนหมุนไปเรื่อย ด้านล่างตรงนี้มี Magic Brush นะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลเชิงเทคนิคนะ พวกไฟ Input แล้วก็ Working Voltage นะครับ ส่วนตัวชาร์จอยู่ด้านล่าง ตรงนี้เอาไว้ชาร์จ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเอาไว้ด้านล่าง แต่ก็มันใกล้กับน้ำแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เขาน่าจะกันน้ำได้อยู่ ตัวนี้เป็นชาร์จด้วย Micro USB นะครับ ด้านหลังเป็นที่แขวน แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มกดเปิดกดปิดนะครับ เป็นปุ่ม toggle เด้ง แค่นี้หมดแล้วครับ ซึ่งเขาออกแบบมาให้บริเวณเนี้ยน่าจะคิดว่ากันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับ เป็นมนๆแบบนี้ เวลาเราใช้งานผมค่อนข้างชอบหัวนี้ เดี๋ยวต้องไปทดสอบอีกที สวมเข้าไปแล้วก็ใช้งาน เนี่ยครับ โอ้โห มันขัดได้จริงนะครับ เนี่ยออกมาเลย ส่วนในกล่องนะครับ ในกล่องก็มีสายชาร์จมาให้ เป็นสายชาร์จมาตรฐาน เท่าที่สังเกตดูก็สายชาร์จมือถือโบราณทั่วไปครับ จะนิ่มๆหน่อย เหมือนสายชาร์จพัดลมพกพานะ ความยาวก็ประมาณ 1 เมตร เป็น USB A to Micro USB นิ่มๆนะครับ ชาร์จได้ทั่วไปมีเยอะมากนะครับ สายชาร์จแบบนี้ แล้วก็มีคล้ายๆกับเป็นรายละเอียดมาให้นิดนึง เป็นคำเตือนแล้วก็การใช้งานนะครับ รวมถึงหัวแต่ละแบบส่วนประกอบต่างๆนะครับ ตอนชาร์จก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ ซึ่งจะขึ้นเป็นไฟสีแดงตรงนี้เป็นแดงข้างในนะครับ สีจะไม่มี LED ออกมาข้างนอกนะ จะเป็นแดงอยู่ด้านใน คิดว่าพลาสติกคงใสบางๆ ก็เลยเห็นนะครับ ตอนที่ชาร์จเต็มแล้วจะขึ้นไฟเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ติดค้างอย่างที่เห็น เท่าที่ลองก็รู้สึกว่าใช้งานได้ดีกับบริเวณที่พื้นผิวเข้ายากนะครับ บริเวณที่เป็นซอกแบบนี้ครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับ บริเวณที่มันสกปรกตรงนี้ออกหมดเลยเนี่ยครับ ตรงนี้ เรากดแค่เบาๆนะครับ เขาจะหมุนและปั่นออกเลยนะครับ คุณแค่ใช้น้ำยาขัดห้องน้ำหรือจะเป็นผงซักฟอกทั่วไปก็ได้นะครับ ถ้าบริเวณที่มันเป็นสกปรกแบบเนี้ยเห็นไหมครับ มันออกหมดเลยตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้ายากๆตรงเนี้ย มันขัดแล้วมันจะออกเลย เนี่ยครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ตรงนี้นะ บริเวณนี้เนี่ยครับ หมดแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้สกปรกมากเกินไปเนี่ย ทุกอย่างผมว่ามัน work ดีนะครับ บริเวณนี้ด้วย ถามว่าเขาแรงไหมแรงไม่ได้มากถ้าเกิดคุณกดมากเกินไปเนี่ยเขาจะไม่หมุน ก็กดพอดีพอดีนะครับโดยรวมแล้วถือว่าใช้งานได้ดีคุ้มค่ากับราคาแค่หลักร้อยนะประมาณ 200-300 บาทขึ้นอยู่กับร้านนะครับ ถ้าเป็นมุมแบบเนี้ยโอเคนะแต่ถ้าเป็นบริเวณที่เป็นกระจกเนี่ยผมว่ามันไม่ work มันแรงไม่พอเพราะว่ากระจกแบบเนี้ยคราบมันเหนียวนะครับ บริเวณด้านล่างผมพยายามที่จะทำทุกบริเวณนะถ้าเป็นคราบตรงพื้นเนี่ยพอได้นะครับบริเวณนี้ สังเกตดูเลอะๆตรงนี้ครับ ก็ปล่อยให้เขาหมุนไป แต่ถ้าเป็นพื้นเนี่ยผมว่าขัดดีกว่าแบบเนี้ยมันไม่ work มันขัดแบบเนี้ยมันโอเคกว่านะครับเข้ามุมแล้วก็ขัดเลยนะครับ เหมาะกับผนังเหมาะกับคราบทั่วไปจุดที่รู้สึกว่าเขาทำได้ดีก็คือการขัดสุขภัณฑ์ครับสังเกตไหมครับ เวลาที่เราฉีดน้ำยาขัดสุขภัณฑ์ขัดก๊อกที่เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วเวลาเราถูแบบเนี้ยคือเราไม่ต้องมาค่อยๆถูค่อยๆขัด มันเข้าร่องหมดเลยเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เข้าร่องมันก็จะเงาวับเลยสังเกตดูไหมครับ บริเวณด้านล่างบริเวณด้านในนะครับ ผมฉีดน้ำยาขัดสุขภัณฑ์นะเป็นน้ำยาที่แบบ กัดคราบหินปูนคราบสบู่ออกเลยเนี่ยครับ เขาจะขัดได้หมดเลย ขนแปรงยาวพอเนี่ยครับสังเกตดูข้างในนะ บริเวณนี้ เข้าไปได้เลยนะครับ จุดเด่นของเขาคือตรงนี้ หลังจากนั้นลองราดน้ำครับ นี่ความชัดเจนความสวยงามจะอยู่ตรงนี้ เราขัด ด้วยเครื่องขัดไฟฟ้า แล้วมันง่าย กับการขัดสุขภัณฑ์ขัดก๊อกน้ำ ขัดหัวฉีด ทุกอย่างที่เป็นสแตนเลสนะครับอ่างล้างหน้าก็ได้ ส่วนตัวผมมองว่างานขัดเบาที่ไม่ต้องใช้แรงกดมากไม่ได้ใช้แรงขัดมากเกินไปนะครับแล้วก็มีน้ำยาดีๆช่วยเนี่ยผมว่าเครื่องนี้ทำได้ดี สังเกตดูเนี่ยผมเอามาขัดคราบทั่วไปนะครับซึ่งมันไม่ได้ฝังแน่นอะไรคราบทั่วไปตรงเนี้ย แป๊บๆก็หมดแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำยาที่เราใช้เนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับ เราไม่จำเป็นต้องออกแรงมากปล่อยให้เขาหมุนไป บริเวณที่ต้องใช้น้ำยาขัดสุขภัณฑ์ขัดก๊อกน้ำเนี่ยพอขัดเสร็จแล้วเราก็ฉีดน้ำล้างเลยครับแค่นี้ก็จบแล้วทำได้ดีครับราคาหลักร้อย 200-300 บาทเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ส่วนหัวอื่นๆผมไม่ได้ลองให้ดูนะครับ หัวเนี้ยรับรองขัดดีแน่นอน แต่ว่ามันพลังทำลายล้างสูงนะครับ เนื่องจากมันคมนะ แข็งๆคมๆแบบเนี้ยขัดก้นหม้อเนี่ยดีมากๆ ผมยืนยันได้ แอบรู้สึกว่ามันอันตรายด้วยซ้ำไปมันจะกัดหม้อเรานะครับ เพราะว่ามันสากแล้วมันคมด้วยนะ ต้องระวังด้วยนะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็ธรรมดาครับ ผมหุ้มฟองน้ำเอาไว้ การขัดตัวนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ในการขัดเงานะ ส่วนฟองน้ำทั่วๆไปนี่ก็โอเคครับ การล้างหม้อล้างอะไรพวกนี้ผมก็เชื่อว่ามันน่าจะดีระดับหนึ่งแต่ก็สู้ฟองน้ำล้างด้วยมือไม่ได้นะครับ ผมเอามาขัดห้องน้ำหัวพวกนี้มันไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปขัดจานล้างจานอยู่แล้ว อาจจะเป็นขัดอย่างอื่นนะครับ ก็โอเคนะ โดยรวมแล้วถือว่าแปรงขัดห้องน้ำดีที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย สามารถขัดทั่วไป ขัดพื้น ขัดสุขภัณฑ์ ก็เตรียมน้ำยาให้ถูกกับแต่ละส่วนนะครับ น่าจะทำงานได้ดีก็เอามาฝากประมาณนี้ ถือว่ายืนยันการใช้งาน ว่าใช้งานได้ดีคุ้มค่า คุ้มราคาแบตเตอรี่ก็อยู่เพียงพอกับการทำความสะอาด1รอบนะครับ ท่านใดมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ